สวัสดีทุกคนนะครับนะ ที่ดูคลิปนี้นะโอเคเราจะมาเล่น Happy Wheels กันนะครับ ก็เป็นเกมเว็บนะครับถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้หรือ นั่นแหละเดี๋ยวส่งลิงก์ไปทางด้าน description ข้างล่างครับ โอเคเพย์กันเลย ด่านใหม่สุดนี่แหละ รอโหลด ด่านนี้รู้สึกว่าผมเคยเล่นแล้วนะเนี่ย เฮ้ย กล้องวงจรปิดด้วย เฮ้ยขาหัก เอา อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ถังแก๊สอีกโอ้ขวางทาง ขาติด ตะเกียกตะกายอยากไป มือหักกำ เอาใหม่ เฮ้ย ไม่เล่นไม่ได้นะเกมนี้ ใครไม่เคยเล่นนี่เหรอ ต้องเล่นนะเพราะคนแคสนี่เต็มไปหมดเลยนะคนแคสเกมนี่เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าพี่เอกพี่ออย นะ เฮ้ย ใครหลายๆคนนะก็แคสกันนะ พี่เอกแล้วก็พี่ออยเราเบเกอร์นะ แค่แคสนะครับเกมนี้ โอ๊ย ระยำ อะไรวะเนี่ยนาฬิกาหมุนได้ นาฬิกาซ้ายนาฬิกาทำไมนาฬิกาหมุนติ้วอย่างนี้ ซาทอนเอ้ยไม่ใช่ ซาตานนี่ว่ะ กระโดดไดโนเสาร์ หิน อะไรวะ Thank you อ้าวเฮ้ยไดโนเสาร์เฮ้ยทีเล็กปะวะ ระยำแล้วไง หนีเลยโอ้โห เป็นชิ้นดีเลย เป็นชิ้นนี่ดีดิ วิ่งไดโนเสาร์ อ้า ระยำอ้า เชี่ยแล้วไง อ้า ไอ้ห่าเฮ้ย ติ๊งต้องใครแม่งจะผ่านได้วะเนี่ย ไม่เล่นแม่งละ User level bound ดีกว่านะเนี่ย ระดับเรตติ้งนะเรตติ้งเยอะๆแฮงมีแฮงออนด้วย โหลดนี่ก็โหลดนานเหลือเกินนี่ frame rate นี่ก็เยอะนะ frame rate เยอะดี ดีแล้วไม่ใช่เหรอนะ เกมนี้ก็ขั้นพื้นฐาน เฮ้ย ด่านผีนี่หว่า Save me! Fuck! ตัวอะไรวะน่ะ ปิกาจูไม่ใช่นี่หว่า พอลูกในตัวขั้นพื้นฐานสุดเลย ใครดูคลิปนี้ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เอ้ยFPS เยอะนะเนี่ยความลื่นไหล เล่นด่าอะไรดี นี่ปลาดาบ ไม่ใช่กดผิดด่าน เข้ามาแล้วก็ต้องลองเล่นหน่อย ห่าเอ้ย โอ้ยแม่งให้เล่นเลดนี่หว่า โถ ออก คนสมัยนี้ชอบสร้างด่านหลอกๆกด spacebar เป็นการจับนะ ใครยังไม่ โคตรเถื่อนเชี่ย เชี่ย โอ้โห double kill เอาใหม่ด่านนี้หนุก ฮึจุ๊บเชี่ย เอื้อกำ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้หรอกด่านนี้มันหนุก ด่านนี้ ด่านนี้มันเทพ นักปาดาบ ระดับชาติ ยู อ้าวไม่เล่นละโอ้เมื่อกี้ยังผ่านตอนนี้ไม่ผ่านละ แต่มันถือว่าหนุกนั่นเนี่ย ชอบเหลือเกินเนี่ยด่านปาดาบเนี่ย มันโอ้ จ้า เด็กเวน ยกไม่ขึ้นเด็กเวนอีเด็กเวน ชั่ว เออ อย่านะอย่านะ ตาย เฮ้ยด่านนี้ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยหนุกนะ ผมว่ามันเก็บที่ฝีมือมากกว่า วิ่งบนขวด โหย เฮ้ย โอ้ใหม่เลย อยู่ไม่ได้แล้ว โคตรเถื่อนอะ เอื้อ แตก อยู่ไม่ได้ ไม่พอเลย ตีลังกาครับตีลังกาที่โอ้ไม่เล่นและแหลกแหลกก็แหลก เฮ้ย ด่าอะไรเนี่ยเข้าไปในกล่อง เฮ้ยอย่า เฮ้ย เลท5อยากชนะขนาดอยากได้เลทขนาดอยากให้คนเล่นมากอะด้านนี้ฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้เกือบได้แล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงโอ้ย เฮ้ย กำ อยากเข้า toilet อ๋อ ตูดขี้ เออ ไม่มีทิชชู่ทำไงดีไม่มีทิชชู่ขี้จะไหลแล้ว ไม่ได้ login อะ ถ้า login โอ้โหนี่เป็นด่านที่หื่นที่สุดในโลกหรือเปล่า อย่าลืมนะ like sub แชร์นะอย่าลืมนะ เออ เฮ้อ Two balls son หนึ่ง ชั่ว แดกอ้าว โอ้ไม่ด่านนี้หนึ่ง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  เออ มึงเถื่อนจังวะ สามบอล ชัว นั่นอะไร ลูก เฟล เฟลเว้ย โย่ วู้ชนะแล้ว โอ้ต้อง login ก่อนนะเอาไม่ดีเลย PewDiePie เลยเนี่ย What's going bad? My name is PewDiePie. I อู้ดังดัง ดังสนั่น หัวขาด ตายแทน เอออีกเอาอีกด่านนี้ด่านเดียว นะ เลิกและขี้เกียจเล่นเหมือนกันเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้อเฮ้อ ฟู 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 เฮ้ยไม่ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ ฮึดจุบฟุบเฮ้ยเอาตรงนี้เอาตรง กูจะจะซึนบีชิเดียกอ Attack on RB เฮ้ย Attack on RB จะมาเล่นเกมจะมาร้องเพลงกันเนี่ย เฮ้ย เฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำรอโอ้ย ขอสวัสดีท่านผู้ชมเพียงแค่นี้นะครับ ไปแล้ว บาย เจอกันไม่ใช่ต้องการพวกทุยล้อเล่น บายแล้ว บาย บายบาย